lifestylebytatikul สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องแมวอ้วนกับน้องสาวแสนซน มาลงในคลิปนะคะ ติดตามนะคะว่าน้องสาวแสนซนน้องโดเรมีทำอะไรบ้าง สวัสดีครับ แมวอ้วนครับ วันนี้มารายงานตัวครับ เปลี่ยนที่นอนมาอยู่ในครัวครับ คิดถึงผมกันบ้างไหมครับ เสียงน้องสาวครับ น้องโดเรมีครับ น้องโดเรมีอยู่ด้วยเดี๋ยวซนแน่เลย สบายใจได้ค่ะ วันนี้หนูนอนเรียบร้อย ผมคิดถึงทุกคนนะครับ สบายใจจังเลยครับวันนี้ น้องโดเรมีทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ใครมาไม่รู้ ใครมาไม่รู้ ฝากติดตามผมกับน้องโดเรมีใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามช่อง tatikul Chaiwun Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย